โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ วันนี้มีอัปเดตใหม่นะครับ วันที่ 28 เดือน 3 วันนี้นั่นเองนะครับ วันที่ผมอัดคลิปนี้นะ เวลาปิดปรับปรุงนะครับก็ 9 โมงถึง 10 โมงนะ แต่ว่าเขาเลื่อนเป็นถึง 11 โมงนะครับ แต่ก็ตอนนี้ผมก็อัด 2 ทุ่มกว่าๆแล้วนะ เกือบ 3 ทุ่มแล้วนะครับ คลิปก็น่าจะลงประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนู่นแหละนะครับ โอเคไปดูกันดีกว่านะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ผมจะสุ่มตู้ใหม่ให้ดูด้วยนะ เป็นตู้ Step Up ของน้องเมกาด้าที่ เพื่อนๆเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ น้องเมกาด้าตัวใหม่นะครับ เป็นเมกาโอ้ยเมกาด้าอีกแล้ว พูดผิดนะครับ เมกาด้านะครับ เมกาด้าแดงนะ ซีลก็ตามในภาพเลยนะครับ เป็นตัว ตีสัตว์อสูรนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเก่งเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นนะ แต่ว่าผมก็จะสุ่มไว้นะครับ เผื่อได้ใช้นะ แล้วก็มันจะ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ผมก็มีร้านมาแนะนำนะครับ เป็นร้านนี้เลยนะครับ ร้าน ldo shop นะครับ ร้านนี้นะครับเขามีขายรหัสเกม 7 บาปนะครับ รหัสก็มีปลาแสงบวกริมิรุนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีปลาแสงโคลาโบ ริซิโร่ด้วยนะครับ อย่างอื่นก็มีนะครับ อย่างเช่น ID ดองเพชรนะครับ แบบ 3,900 นะครับ ที่จะเอาไปเปิดดัตนรกก็ได้นะครับ หรือแบบ ID อื่นๆก็เข้ามาเลือกหาเลือกชมกันได้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ
จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ กิจกรรมใหม่นะครับ คือไม่ใช่กิจกรรมใหม่ดิ มันเป็นแบบว่าเพิ่มกิจกรรมเข้ามานะครับ ที่ว่าเราจะได้ จากการเคลียร์สัตว์อสูรนะครับ ชั้น 3 นะ ที่ว่ามันจะมีการันตีได้อันหนึ่งนะครับ มันจะเปลี่ยนจากได้อันหนึ่งเป็น 2 อันนะ เพราะว่ามันเพิ่ม 2 เท่านะครับ นี่ ตลอดระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็คือ ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 4 เดือน 4 นะครับ ก็คือเดือนหน้านะ ก็จะหมดกิจกรรมนะครับ ก็เพื่อนๆใครที่ อาวุธยังไม่ครบนะครับ ก็ไปฟาร์มเอาได้นะครับ เป็นคูณ 2 เท่าเลยนะ แล้วก็มีฮอกพาร์ทนะครับ พวกชุดแฟร์อะไรนี่นะครับ ของป๋าก็มีนะ มันเข้าใหม่นะครับนี่ แล้วก็มีอย่างอื่นตามภาพเลยนะ นี่เป็นอะไร อ๋อ รางวัลฮอกพาร์ทนะครับ อันนี้ก็หน้ากากโกลาหลนะ โอเค รายละเอียดกิจกรรมก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็ไปดูการสุ่มตู้ใหม่เลยนะครับ ไปเลย let's go โอเค แล้วก็เข้ามาในตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่มี clan นะครับ อยากจะเข้า clan กับผมนะ เดี๋ยวผมพาไปดู clan ผมก่อนนะ อันนี้คือ clan ที่ผมสร้างมานะครับ เพื่อนก็สามารถมาเข้า clan กับผมได้นะครับ ถ้าใคร ไม่มี clan อยู่นะ อันนี้ก็คืออยู่ clan คนเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนจะไปสุ่มนะครับ คือ ถ้าเพื่อนๆขึ้นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเป็น fan art นะ ไม่ใช่ fan art ดิมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ เขาเรียกว่า art อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ มันจะมีปีก่อนๆก็มีนะ นี่นะครับ มันจะมีอย่างนี้เลยนะ จะเปลี่ยนชุดให้ดูนะครับ ดัดไข่มุกโอ้โห โคตรแบบ จะเรียกยังไงดี มันดูยังไงเนี่ยไหนนะ มันดูยังไงนะ มันดูยังไงนะ คือผมดูไม่เป็นนะเพื่อน เฮ้ยมันดูยังไงวะ มันดูไม่ได้เหรอ ใครที่รู้วิธีการดูก็ สามารถ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ มันจะมีพวกดัตนะครับ แล้วก็มีพวกป่าแสงนะ อื่นๆก็โหเอทารอซ่า อะไรวะเนี่ย ก็ตามนี้นะ ส่วนมากมันจะอยู่เป็นพวกตัวเฟสนะครับ ดูมาเอลดิ <laughs> แต่ว่ามันก็แบบว่า บางตัวก็เป็น8บิตนะ เหมือนเบ็ดแสงนี่นะ มันก็เป็นแบบว่าผมว่ามันก็บางตัวก็เท่ดีนะ ดูดัดดิ ดัดไข่มุกอะ ดูดิ แต่ว่าดัดนัด 3,000 ปีนี่ โอ้โห ดูเป็นแบบ เต็มๆไปเลยนะ โอเค พูดมาเยอะแล้วนะครับ ก็ ไปชมกันนะครับ ตู้เมกาด้านะครับ ตู้นี้คือการันตี 242 เพชรนะครับ ข้างบนก็มีให้รับของด้วยนะ ใครที่สุ่มครบตามครบก็สามารถไปกดรับกันได้นะครับ skill ที่1นะครับ เป็น skill สร้าง damage นะครับ และลดเกรดทำให้ตาย1จุดนะ ขั้น2 1จุด ขั้น3 โอ้โห 3จุดเลยนะ ขั้น3เนี่ย ถือว่าลดเยอะมากนะครับ แล้วก็ skill อีก skill หนึ่งนะครับ เป็น skill ถอน effect debuff นะครับ นี่ก็ถอน effect debuff นะครับ แข็ง9อ๋อ เพิ่มอัตราทนทานด้วยนะ โอเค ไป อันนี้คือผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็พาไปดูหน้าตู้กันก่อนนะครับ เผื่อใครที่ไม่รู้นะว่าตัวหน้าตู้มีอะไรกันบ้างนะ ตัวดีๆก็จะมีตัวนี้นะ ที่ว่าเอาไปตีบอสเบลมอสนะครับ แล้วก็มีซีเกิดนะ ผมมีกระด้าเก่าก็มีนะครับ สกาดิก็มีนะครับ อันนี้คือถ้าผมเปิดได้ก่อนก็คือผมพอเลยนะ เพราะว่าเพชรผมก็ไม่ค่อยเยอะนะ เก็บไว้นะครับ รอโคลาโบนะ หรือไม่ก็รอเฟสโหนดนะครับ โอเค ไปเปิดกันเลยนะครับ 30 เพชรแรก จะได้ครั้งแรกเลยหรือเปล่า โอเคมา อันนี้คือเงียบมากสคริปต์เลยปุ๊บ โอ้โห เอเดอาไม่ออกเลยนะครับ สักตัวหนึ่งก็ไม่มี ไป ต่อไปเลย 1 เพชร มา ตัวอะไร ตัวอะไรจะมาหรือเปล่า โอ้โห เงียบ เงียบกว่าเมื่อกี้อีก เฮ้ย ได้น้องงูเฉยเลย น้องงูนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมมันติตันแล้วนะ แต่ก็ดีกว่าได้ SR หรือพวกตัวเทาๆนะครับ พวกตัวแบบเกลือนะ อย่างน้อยก็ได้ SR นะครับ สกิปเลยปึ๊บ เฮ้ย ได้สกาดีว่ะ ก็ดีนะ สกาดีไม่มั่นใจว่าอันติตันหรือยัง น่าจะยังไม่ตันนะครับ โอเค ไป สุดต่อเลยนะครับ ตัวอะไร มาไหม ขอสัก2ตัวได้ไหม เฮ้ย สกิปแดงอย่างนี้ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง เฮ้ย 2ตัวนะเนี่ย สกิปลึบ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> ได้2ตัวเลย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ครั้งต่อไป เดี๋ยวผมขอดูสเต็ปอัพก่อนนะ โอ้โห อย่างคุ้มอ่ะ เสียไปกี่เพชรวะเนี่ย เสียไปประมาณ ตอนแรกมีอยู่600ใช่ไหม เสียไปประมาณ90นะ 90นะครับ อาจจะไม่ถึงนะครับ โอ้โห การันตี ต่อไปการันตีแล้ว เอาเดี๋ยวผมขอสุ่มอีกสักครั้งแล้วกันครับ เพราะว่ามันเป็นการันตีนะ ไปเลย ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เผื่อได้น้องเมกาด้าเป็นอันติ3นะ โอ้โห เมื่อกี้ เด้งขึ้นมาผมนึกว่าจะได้พวกตัวสกาดิหรือพวกเมกาด้าเก่านะ ไม่ใช่นะครับ มาการันตี เฮ้ย ได้2ตัว ปึ๊บ โอเค แค่2ตัวนะ คือคุ้มอยู่นะครับ โอ้โห ยังคุ้ม SSR ก็ออกเยอะอยู่นะ รู้สึกว่าจะ ออกเยอะมากนะ แต่ถ้าให้แนะนำไหมนะครับว่าควรเปิดไหม เพราะว่ามือใหม่อ่ะ ยังไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ถ้าใครมีพวกตัวแบบว่าตีบอสแล้วนะ แต่ถ้าไม่มีอ่ะ เปิดสักหนึ่งการันตีก็ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่ามันการันตีแค่ 242 เพชรนะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ไปละ